นี่ก็เป็นพื้นที่ตำบลตลุกอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะครับ จุดบริเวณนี้คือหมู่หนึ่งหมู่สองอะ จริง ๆ ถ้าไม่มีกระสอบทรายเนี่ยนะครับ น้ำท่วมไปแล้ว แต่นี่เขาใช้กระสอบทรายเนี่ยก่อเป็นแนวยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ แต่ถ้าดูในภาพรวมแล้วเขาบอกว่าน้ำมันยังห่างไกลจากปี 2554 นะครับ ก็คือปี 2554 เนี่ยก็คือขอบหน้าต่างนะครับ ขอบหน้าต่างเนี่ยยัง ตอนนี้ก็ยังห่างไกลอยู่ประมาณ เกือบเกือบสองเมตรนะครับ เกือบเกือบสองเมตร แต่ว่าบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในกระสอบทรายกั้นเนี่ย คือน้ำท่วมหมดนะครับ จุดบริเวณนี้ยาวไปเป็นร้อยร้อยๆหลังคาเรือนเลยนะครับ ที่ถูกน้ำท่วมอยู่ครับ แล้วริมแม่น้ำก็จะปลูกพืชไร่พืชสวนกล้วย พืชผักสวนครัว อย่างแม้ว่าจะใช้กระสอบป้องกันแล้วนะครับ ก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำเนี่ยนะครับ มาคอยสูบน้ำออกอย่างจุดบริเวณเนี้ย ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้เก่าแก่นะครับ ก็เริ่มถูกน้ำท่วม ทางวัดเนี่ยกลัวว่ามันจะทรุดแล้วมันก็อาจจะถล่มก็เลยต้องช่วยกันดูดน้ำนะครับ ป้องกันสถานการณ์เอาไว้ หากไม่มีฝนลงมานะครับ ทางพื้นที่เนี่ยเขามั่นใจว่าเขาจะรักษาพื้นที่ไว้ได้ และหากระบายน้ำไม่เกิน 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็จะสามารถที่จะปกป้องพื้นที่ที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะตอนนี้นะครับ แต่เราก็จะเห็นนะครับว่าน้ำนั้นยังคงซึมออกมาจากตามแนวรอยกระสอบทราย คือเป็นการเอ่อเมื่อน้ำมันเอ่อเนี่ยมันก็จะค่อยๆซึมมา มันก็จะทำให้มาขังยังจุดบริเวณนี้
ใครตายก็ไปตายเดี๋ยว
รู้กันคืนนี้สู้ได้ไม่ได้อะ
เออ
แต่ไม่มีฝนอย่างเดียวนะครับ พอลุ้น
ทำไมโกหกกันนะสู้ได้
ใช่
ฮะ
เต็มที่สองพันแปดสู้อะถ้าปล่อยมาสามพันกว่าจบ
ถ้าความจริงสองพันแปดก็สามพัน
พูด มันมิดขานว่ามาตุ้มไปแล้วทีแรกมันโม่ใช่ไหม
ปีห้าสี่เท่าไหร่ครับ
ปีห้าสี
โอ้ยสามพันกว่า
่นี่อยู่ประมาณนี้เนี่ยครับ
น้ำที่เขาปล่อยช่วงนั้นเท่าไหร่ครับ
หนูหนูดูระดับไอ้ไอ้เนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ย
โอ้โหนี่เลยเนี่ย
โอ
จะรู้
ประตูบ้นนั่นน่ะ
ระดับน้ำไฟฟ้าเนี่ยมันจะรู้เลยเนี่ย
ครับ
มันจะมีค่าอยู่
ปีห้าสี่แถวนี้เป็นน้ำหมดเลยเนี่ยหรือรถวิ่งไม่ได้เลยพายเรืออย่างเดียว
หนูดูเสาไฟฟ้าเป็นเกณฑ์เนี่ยหนูพอมาถึงเสาไฟฟ้าหนูก็ถ่ายเสาไฟฟ้ามันจะเห็นเป็นรอยอยู่เลย
ครับ ครับ
เนี่ยคาบเนี่ยครับน่ะ
โอ
เนี่ยภาพเสาไฟ้ฟ้าเนี่ยหนูถ่ายเสาไฟฟ้า
สีขาวน่ะคาบน่ะปีห้าสี่
ถ่ายหน่อยหนูถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเนี่ยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยออกกล้องออกกล้องออกกล้อง
ขอบใจเทโพนะ อ้าว
เออ
โจะเลยผมแหมมันน้อยตัวมันเล็กทีหลังติ๊กโปรนะเฮ้ยทีหลังติ๊กโปร
นี่นะครับก็ใช้
น้องมาเพิ่ม
ท่ พญานาค
เนี่ยปีห้าสี่เนี่ยคาบ
โอ้ปีสี่นู่น
นั่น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 ปีห้าสี่ภาพนะครับ
ยังห่างกับปีห้าสี่ประมาณสองเมตรกว่า
เมตร
เลขที่พอดีเลข
สองเมตรนะประมาณ
เนี่ยถึงบ้านเลยตรงเลขป้ายพอดี
อ๋อ
ไม่ใช่ห้าสิบวา
ปีห้าสี่มันสุดวิสัยจริงๆนะเอากันไม่ได้น้ำมันเยอะ
ประมาณก็ผมบอกก็
ปีห้าสี่มีการป้องกันแบบนี้ไหมครับ
ป้องกันแต่เอาไม่อยู่
ไม่อยู่
ประมาณนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งติดคุกที่เลยมาดูรถชนอะก็ประมาณ
ตอนนี้ที่เขาถมทรายมาเป็นอาทิตย์เลยเนี่ยเนี่ยที่ประชาชนมาช่วยมาที่ถมทรายกันทุกวันเนี่ย
แต่ช่วงที่อาทิตย์กลางเดือนก่อนที่พายุจะเข้า เราก็คิดว่ามันจะไม่มีน้ำ
ใช่ใช่
ใช่เพราะช่วงนั้นฝนมันไม่ตกน้ำไม่มีไง
ครับ
อะไรครับ
เจ๊
เอาสิเอาเถอะให้กันเลย
ให้
แล้วเอาลงได้ช่วยเขาได้เลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอให้เลย
ช่วยได้เลยช่วยได้เลยครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปดูกันก็ได้ให้นักข่าวลงไปดูเลย
ไม่เป็นไรครับตรงนี้
ผมได้รู้ว่ารั่วนี่บ้าอาจารย์
ตอนนี้มันน้ำมันเท่าปี 54 แล้วหรือยังครับ
ไม่ยังไม่เท่าค่ะยัง
ปี 54 ประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าสี่แจะรอดบ้านนั้นนะคะ
อ๋อยังมีคราบน้ำเก่าอยู่
ค่ะ
คือเกือบถึงพื้นชั้นบ้านนี้
ค่ะเกือบถึงนะคะ
แล้วปีนี้เรากังวล
อันนี้อันนี้เพิ่งดีดขึ้นมา
อ๋อดีด
แล้วเข้าโน้น แล้วก็เลยดีด
ดีดสูงกี่เมตรเนี่ยครับ
ฮะ
ดีดสูงกี่เมตร
เสาแปดศอกอะค่ะ
โอ้โหประมาณสี่ห้าสี่เมตรห้าเมตรนะครับ เรากังวลไหมว่าน้ำมันจะมาอีก
ใช่ดีกลัว
แต่บ้านกังวลไงก็คือบ้านสูงกว่าน้ำปีห้าสี่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่เราก็จะลำบากออกไปหน่อย
ค่ะ
ครับ
วันที่ยี่หก
วันที่ 26 กังวลว่ามันจะเยอะกว่าปี 54ไหมครับ
กลัวดิกลัวเยอะ
ครับ แต่ปี 54 ท่วมถึงประมาณไหนครับ
ห้าสี่โอ้โหล้นถนนเลยค่ะ
นู่นกำแพงเลยกำแพง
กำแพง ล้นกำแพง
บ้านฉันเหลือแค่เนี้ยเนี่ย
ถนนขาดนู่นนะคะ
เนี่ยบ้านฉันเหลือแค่
ถนนใหญ่อะขาด
ครับ
ค่ะ
เนี่ยดีว่าถนนขาดแล้วเลยไม่ขึ้นบ้าน
อ๋อ
ทำไมก็ขึ้นบ้านแล้ว
น้ำมากเลยเมื่อปีห้า
ปีนี้เท่ากับปีไหน 5 60เหรอครับ
ปีนี้รู้สึกว่ามากกว่าหน่อย
มากกว่าหกศูนย์เนาะ
มากกว่าหน่อยทำไมมาก
ครับ แต่ก็ช่วยกันสอบก่อกันสอบทรายไว้นั่นใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มวันที่ยี่หก
แต่เหมือนน้ำมันก็ยังไหลๆไหลๆลงมา
มันยังเออขึ้นเรื่อยๆอะ
แต่วันแรกๆมันมาเร็วมากนะ
ครับ
วันแรกๆมาเร็ว
ทำห้องน้ำบนนี้ด้วย บ้านนี้ก็มีเด็กเต็มเลย
เนี่ยกั้นแล้วนี่เข้าไม่ได้
ที่จอดไม่ได้.